สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภัสสรสุขแสง
ดิฉันนางสาวสุภัสราสุขแสงอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาทำโครงงานเกี่ยวกับการทำคราดค่ะ คราดสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ประโยชน์ของคราดนะคะคือสามารถ คราดหญ้าแห้งและใบไม้แห้งค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ในการทำคราดก็มีเท่านี้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยค่ะ หนึ่ง ไม้ไผ่ สอง มีด สาม สิ่ว สี่ ค้อน ห้า ตะปูขนาดเล็ก หก ตอกมัด เจ็ด เลื่อย แปด ปากกาเมจิกค่ะ เรามาดูวิธีการทำด้ามกันเลยค่ะ หนึ่ง เริ่มด้วยการทำด้ามจับ โดยการตัดไม้ไผ่เป็นท่อนๆ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร สอง ส่วนปลาย ห้า เซนติเมตร แล้วใช้หลิวเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบนๆ สอง วัดส่วนปลายขึ้นมา ห้า เซนติเมตร แล้วใช้สิ่วเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบนๆ สาม วัดจากรูที่เจาะขึ้นมา สิบ เซนติเมตร แล้วใช้สิ่วเจาะให้เป็นรูทะลุเนื้อไม้ทั้งสองด้ามเป็นสี่เหลี่ยมแบน สี่ ใช้มีดเหลาถูแต่งให้สวยงามเกลี้ยงเกลาหรือใช้ไฟลนเล็กน้อย เรามาดูอุปกรณ์การทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่ง ไม้ไผ่ สอง มีด สาม ซิ่ว สี่ ค้อน ห้า ตะปูขนาดเล็ก หก ตอกมัด เจ็ด เลื่อย แปด ปากกาเมจิกค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนในการตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะได้ขนาดตามที่ต้องการค่ะ ต่อไปวัดขนาดและเจาะรู โดยใช้ใบเลื่อยขนาดเล็กในการตัดตามรอยที่ได้วัดเอาไว้ การเหลาไม้ไผ่ให้สวยงามโดยใช้มีดพร้าในการเหลา เหลาให้ยาวขนาด สี่สิบ เซนติเมตร ใช้มีดพร้าเหลาและดัดให้ไม้อ่อนที่สุด ใช้ไม้ที่เหลาเอาไว้สอดในรูให้เสมอกัน ดังรูป นำใบสาบเสือมาถักให้สวยงาม และนำไปลนไฟให้มือคราดอ่อน และขั้นตอนสุดท้าย นำคราดมารนไฟให้มือคราดเสืออ่อน เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ คราดมือเสือของเราใช้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น คราดหญ้าแห้ง คราดขยะ คราดใบไม้ค่ะ